มาจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่โจ้พามาตำแตงเด้อจ้าเด้อตำแบบตอนใส่เม็ดกระถินค่ะ เม็ดกระถินยั่วๆเลยพี่น้องค่ะ ตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บด้วยค่ะ เอาละน้องฟ้าดีๆด้วยน้องฟ้า <laughs> กันมาในตอนนี้เด้อน้องฟ้า นี่ค่ะพระเอกของงานค่ะปลาร้าต่อนของเราค่ะ นี่ค่ะ ปลาพี่น้องค่ะ อืมปลาแดกต้น ใส่น้ำไปนิดหน่อยก็ได้ อ๋อแม่จะลืมเอาน้ำมะขามออกมาเนี่ย มะกอกค่ะ หมดแล้วมะกอกบ้านเฮา มะกอกหมดแล้ว น้ำมะขามก่อนค่ะ น้ำมะขามแป๊บหนึ่งค่ะ น้ำมะขามด้วยพี่น้อง แช่เอง ผงชูรสจ้า ก็ อืมเม็ดกับปาดอันนี้บ่เข้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เครือเครือจ้าบ้านเฮาเอิ้นว่าเครือเครือบ้าน ภาษาไทยบักเขือเทศเนาะค่ะพี่น้อง มะนาวบ้านๆจ้า หอมเนาะพี่น้องโอ้หอมบักนาว ยั่วสิคะ ยั่วสิคะ อ่า แตงกวาจ้าฝานแล้วเด้อพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพระเอกของงานคือแตงกวาจ้า ยั่วสิคะยั่วเลยจ้า อืมหอมหอมพี่น้อง หอมน่ากินมากเลยจ้า ตำแตงปลาร้าต่อนของเราใส่บักกอกหอมๆพี่น้อง ว้าว นี่ค่ะอู้ พี่น้องค่ะพี่ ยั่วพี่น้องก่อน ตำแตงปลาแดกต่อนค่ะ อืม อร่อย พี่มาปลาร้าต่อนค่ะ มันจะสุภาพพวกเนาะอืม มาค่ะ แม่ก็จะโรยกระถินด้วยค่ะน้อยหนึ่งเราก็ไปโรยด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเม็ดกระถินปรึ๊ดปรึ๊ด นี่ค่ะแล้วเราจะโรยแตงหน้าอีกที่เนาะพี่น้องเนาะ เราจะมาเทกันละเด้อจ้า โอเคค่ะ เทกันเลยจ้า โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย ยั่วๆค่ะ น้ำเยอะๆตำแตงเนาะค่ะจะเอาน้ำเยอะๆ ว้าวใส่ละแม่หาปลาแดกต่อนก่อน สู้พี่น้องก่อนเด้อค่ะเด้อ โรยเลยค่ะ ตำแตงเม็ดกระถินยั่วๆเด้อพี่น้องค่ะได้แล้ว มาเด้อไผอยาก ใส่บักกอกพี่น้องค่ะ ตำแตงเม็ดกระถินจ้าปลาร้าต่อนยั่วๆเด้อพี่น้อง ใส่ไปเลยเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆอืม ฟังนี่เนาะ ตำแตงปลาร้าต่อนเด้อค่ะเด้อโรยเม็ดกระถินยั่วๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแม่โจ้พา แม่โจ้ Channel มาตลอดเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆเด้อค่ะ เดินทางไปตลอดปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อพี่น้องค่ะรวยๆกันทุกคนค่ะ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีค่ะ ชืด